ในยุคที่ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของเราแบบทุกมิติ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าใครกันแน่ที่กุมหัวใจสำคัญที่คอยขับเคลื่อนเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ TSMC ครับ บริษัทที่เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเฟื่องฟูของ AI ทั้งหมดเลย
เราได้ยินชื่อบริษัท AI เจ๋งๆ เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่หัวใจจริงๆ ที่ทำให้ทั้งหมดนี้มันทำงานได้เนี่ย กลับเป็นบริษัทที่หลายคนอาจจะ เอ๊ะ ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยด้วยซ้ำ แล้วใครกันล่ะครับ คือผู้สร้างเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติครั้งใหญ่นี้
เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกภาพตามกันแบบนี้ สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคตื่นทองของ AI เลย ทุกคนต่างก็มุ่งหน้าไปขุดหาทองคำแห่งอนาคตกัน มันมีหลักการง่ายๆเลยนะครับ ในยุคตื่นทองเนี่ย เขาบอกว่าคนที่จะรวยที่สุด ไม่ใช่คนที่ไปขุดทองหรอก แต่เป็นคนที่ขายพลั่วกับเสียมต่างหาก ก็คือขายอุปกรณ์ให้กับนักขุดทองทุกคนนั่นแหละครับ และในโลกของ AI ก็มีบริษัทที่ทำแบบนั้นเป๊ะๆเลย คือสร้างเครื่องมือที่ใครๆ ก็ต้องใช้ แล้วก็กอบโกยกำไรมหาศาล
และบริษัทที่ว่าเนี่ยก็คือ TSMC นี่เองครับ คือเขาไม่ได้สร้าง AI นะครับ แต่เขาสร้างชิป ซึ่งก็เปรียบเหมือนพลั่วกับเสียมที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ แล้วถามว่ารวยขนาดไหน โห ไปดูตัวเลขที่มันน่าทึ่งมากๆ พร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับ
เกือบ 40% เห็นตัวเลขนี้ลอยๆ อาจจะยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่านี่คืออัตราการเติบโตของกำไร โห มันน่าทึ่งมากนะ เกือบ 40% เลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือการเติบโตของกำไรสุทธิแค่ใน 3 เดือนเท่านั้น โอ้โห มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการชิปสำหรับ AI เนี่ย มันร้อนแรงเบอร์ไหน
แล้วถ้าตีเป็นตัวเงินล่ะ จะเยอะขนาดไหน ในไตรมาสล่าสุดไตรมาสเดียวนะครับ TSMC ทำกำไรไป 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เป็นตัวเลขที่บอกเลยว่าขนาดนักวิเคราะห์ที่ Wall Street ยังต้องอึ้ง
โอเค TSMC หรือชื่อเต็มๆ ก็คือ Taiwan Semiconductor Manufacturing Corp เนี่ย เขาไม่ใช่แค่บริษัทผลิตชิปธรรมดาธรรมดานะครับ แต่คือเบอร์หนึ่งของโลกเลย เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลก ที่กุมเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำที่สุดเอาไว้ในมือ
แล้วใครล่ะที่ต้องพึ่งพา TSMC ลองนึกถึงชื่อบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็น Apple ใช่ครับ ชิปใน iPhone ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย หรือจะเป็น NVIDIA ที่เป็นเหมือนหัวใจของระบบ AI ทั่วโลก คือพูดง่ายๆเลยนะ แทบจะทั้งอุตสาหกรรม AI เลยก็ว่าได้ครับที่ต้องพึ่งพาเขา นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ TSMC มีความสำคัญแบบสุดๆ
ทีนี้พอมีบริษัทหนึ่งที่มันสำคัญขนาดนี้ แน่นอนว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่ในโลกธุรกิจแล้วละครับ มันกลายเป็นเกมการเมืองระดับโลกไปเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้ชิปของ TSMC มันไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีนเนี่ยต่างก็อยากได้มาครอบครอง แล้วมันก็เลยยิ่งทำให้สมรภูมิการค้ามันตึงเครียดขึ้นไปอีก
ความตึงเครียดที่ว่าเนี่ยมันร้อนแรงถึงขั้นที่ว่าสหรัฐเคยเสนอดีลเลยนะ ว่าให้แบ่งฐานการผลิตกันไปเลย 50-50 แต่ทางไต้หวันปฏิเสธครับ ซึ่งมันก็พอจะเข้าใจได้นะ เพราะนี่มันคือหัวใจของเศรษฐกิจ และอำนาจต่อรองของเขาเลย
แล้ว TSMC เขาทำยังไงล่ะกับเกมนี้ คือเขาก็เดินหมากอย่างระมัดระวังมากเลยนะ ด้วยการกระจายความเสี่ยง อย่างแรกเลยคือทุ่มเงินสร้างโรงงานใหม่ในสหรัฐที่แอริโซนา แล้วก็ขยายฐานไปที่ญี่ปุ่นด้วย ก็คือพยายามไม่เอาไข่ทุกใบไปใส่ไว้ในตะกร้าเดียวกันนั่นแหละครับ
แล้วที่บอกว่าลงทุนเนี่ย ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ TSMC เขาประกาศเลยว่าจะลงทุนในสหรัฐเพิ่มอีก 1 แสนล้านดอลลาร์ เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมาก มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาจริงจังกับเกมนี้ขนาดไหน
เอาละครับ มาถึงตรงนี้ ท่ามกลางความเสี่ยงทางการเมืองเอ่ย สงครามการค้าเอ่ยทำไม TSMC ถึงยังดูเหมือนจะแข็งแกร่งไร้เทียมทานขนาดนี้ อะไรคือเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดของพวกเขากันแน่
คำตอบอาจจะอยู่ในคำพูดของนักวิเคราะห์จาก Morningstar เนี่ยแหละครับ ที่เขาบอกว่าความต้องการผลิตภัณฑ์ของ TSMC เนี่ยมันไม่เคยลดลงเลย ตราบใดที่โลกเรายังคงต้องการ AI ยังคลั่งไคล้ AI กันอยู่แบบนี้ ต่อให้มีกำแพงภาษีหรืออะไรก็ตาม ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาเลย
แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับว่า ในโลกที่อนาคตของเรามันผูกติดอยู่กับ AI มากขึ้นทุกวันทุกวัน การที่เราต้องฝากความหวัง ฝากอนาคตไว้กับบริษัทแค่แห่งเดียวเนี่ย มันปลอดภัยแล้วจริง ๆ หรือ นี่แหละครับ เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ แน่น่าจะต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว